สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรา มา ติดตั้งเครื่องกรองน้ำนะครับพอดี ผมเปลี่ยนเครื่องกรองน้ำใหม่ครั้งก่อนผมใช้ แบบ5เครื่องกรองแล้วก็ไม่มีแสง UV ตัวนี้เปลี่ยนใหม่เป็น5เครื่องกรองแต่แบบมี UV ด้วยนะครับตัวนี้ขั้นก็ มาดูว่า ขั้นตอนการติดตั้งแบบเครื่องกรองน้ำแบบไม่ยากครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะอุปกรณ์กันก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่ผมเตรียมไว้นะครับ ก็มีจุกเบอร์7มีคัตเตอร์แล้วก็อันนี้เป็น คู่มือของเขา เบื้องต้นเนี่ยก็ศึกษาคู่มือก่อนนะครับผมศึกษาแล้ว ครับเป็นยี่ห้อนี้นะครับก็จะ ยี่ห้อนี้นะครับก็จะมีใช้ไปทั่วไป อะไรก็มีขายเครื่องกรองทุกตัว ครับเป็นยี่ห้อที่นานแล้วก็มั่นใจก็เลยซื้อมาครับผม นี่ก็เป็นสว่านที่เตรียมไว้เจาะผนังปูน ครับเรามาเปิดดูกล่องกันนะครับ อันนี้ก็ เป็นก๊อก อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เข้าให้มาครับมีใบรับประกันให้ด้วย ครับ อันนี้คือตัวยึด ก๊อกตัวนี้นะครับ มีบอลวาล์วให้ มีข้อต่อก๊อกให้ ครับผม มีสายมาให้แล้วก็มีที่ คันกระบอก บอกเวลาเราใช้เปลี่ยน ไปเปลี่ยนช่องไส้กรองครับผม ตัวนี้ก็จะมีไส้กรอง มีเรซิน คาร์บอนแล้วก็เป็นฟิลเตอร์นะครับ ก็จะมีตัว ความ กรองตัวนี้ อีกตัวนึง แล้วก็มี UV เป็นใช่นะ ที่ตัวนี้ ก็ถ้า UV เนี่ยมันก็จะมีอะแดปเตอร์ ตัวนี้ อะแดปเตอร์ตัวนี้ แสง UV เนี่ยเวลาเราใช้เราค่อยเปิดนะครับ เราใช้เสร็จแล้วก็ปิดไม่งั้นเดี๋ยวหลอดมันจะเสียง่ายหลอดก็ประมาณใช้หลอดไฟประมาณ 6,000 ถึง 8,000 ชั่วโมงเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราต้อง save หลอดไฟให้อยู่ได้นานแล้วก็เวลาเราใช้ที่กรองน้ำทีเราก็ใช้ตัวนี้ เปิดแสง UV ฆ่าเชื้อ โรค เขาบอกว่า 99% เลยนั่นแหละ ครับมีอะแดปเตอร์ให้ ครับเดี๋ยวเราก็ เริ่มมาติดตั้งกัน ตัวนี้ตัวพื้นที่ผมก็จะติดประมาณตรงนี้เราจะเอา ก๊อกไว้ตรงนู้นครับผม ตัวนี้ ก๊อกตัวนี้ ครับ เดี๋ยวผมจะ ต่อจากตรงนี้ครับพอเป็นก๊อกซิงค์น้ำล้างจาน เราจะพ่วงจากตรงนี้ขึ้นไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันครับ ตอนนี้เราก็ มา เปิดดูไส้กรองนะครับไส้กรองตัวเนี้ย มี3ตัวข้างบนเราไม่ยุ่งเราจะยุ่ง3ตัวนี้ ไส้กรองตัวนี้นะฮะ มันจะมีพลาสติกอยู่ เราต้องแกะพลาสติกออกด้วยนะครับ พลาสติกตรงนี้ต้องลอกออกด้วย ครับผม3ตัว มีฟิลเตอร์ตัวนี้แล้วก็มีกรองตัวนี้เป็นแบบใยเนาะเรียกแบบง่ายๆแล้วกัน ใยอัดแล้วก็มาเป็นคาร์บอน ก็เรซิน3ไส้กรองตัวนี้เราต้องแกะพลาสติกออกนะฮะเรซินก็ต้องแกะออก ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบนะครับ นี่ผมก็ ใส่ปุกแล้ว จุดเครื่องกรองน้ำก็ใส่ปุกเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยครับตอนนี้เราก็ยึดเรียบร้อยแล้วครับผมร้อยแล้ว เดี๋ยวใส่เครื่องกรองน้ำกันครับ มาตอนนี้เรามาแกะ เราเจาะรูอะไรยึดเรียบร้อยแล้วก็มาแกะครับ เจอนะครับ ก็คาร์บอน เนี่ยน้ำมันจะดำก่อนนะฮะครั้งแรก ที่เราเปิดน้ำจะดำ นี่เรซินครับ ลอกเลยครับ ซึมออกกับตรงนี้ นี่เป็นใหญ่ เป็นใยอัดแน่นเลยนะครับตัวนี้ เราประกอบกันเลยครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ แต่ตัวเนี้ยเดี๋ยวเราจะมี มันจะมีแหวนตัวนี้เห็นไหมครับเป็นน้ำออก เห็นไหมครับตัวเนี้ย ปุ่มตัวเนี้ย เดี๋ยวเป็นน้ำเข้าตัวนี้เดี๋ยวเราต้องใส่สายเข้าไปแล้วก็มีเรซินให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาทำกัน ครับตอนนี้มีแหวนตัวยึดตัวก๊อกนะครับ ดูให้ดีนะครับจะมีซีลตัวนี้อยู่นะฮะ กันน้ำรั่วนะฮะระวังหายนะครับตัวนี้ อันนี้ใช้แจเบอร์24เลยนะครับถ้าไม่มีก็ใช้เป็น แจเลื่อนก็ได้นะครับ ครับก่อนใกล้ตัวครับรองน้ำตัวนี้เราจะมาต่ออันนี้มันจะมีบอลวาล์วไว้ต่อเข้าเครื่องกรองน้ำ ครับผม ตัวนี้ครับไปต่อจากก๊อกจากรูก๊อกผนังเพื่อใส่บอลวาล์วตัวนี้ นี่ฮะ เดี๋ยวเรามาพัน เทปพันเกลียวด้วย ตัวนี้มันก็จะมีนะฮะ มีเป็น เขาเรียก ซีลนะฮะ โอลิงกันรั่ว ที่เราจะเอาก๊อกตัวนั้นมาใส่โอลิงตัวนี้ ตัวนี้ดันเข้าผนังครับ เทปพันเกลียวครับสำคัญ อย่าลืมความสะอาดตัวก๊อกหน่อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต่อสายกัน อยู่ข้างบน
เปิดพัดลมล่ะ
เดี๋ยวหรอกเสียงมันกวน ไอตัวเลยไอตัวเนี้ย อันเนี้ยมันจะมีสวิตช์อยู่นี่นะ เวลาเราเปิดน้ำกินเราค่อยเปิดตัวนี้นะ เราเดือยอย่างนี้ออกไปแล้วนะครับเราใช้วิธีดึงเงี้ยครับ ดึงลงนะครับ เดินสายพอดีนะครับ ใส่ตัวล่างนะครับเดี๋ยวเราจะใส่กันดู ตัวล่างมันจะเป็นเดือยอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะเดี๋ยวเรา เสียบสายเข้าไปเดี๋ยวเราใส่แหวนก่อนนะฮะ ใส่ตัวนี้ก่อน เนี่ยเราแหวนใส่ตรงนี้แหละ แล้วตัวนี้มีเดือย ดันเข้าไปเลยนะฮะ เดี๋ยวผมใส่มือเดียวไม่ถนัดนะอันนี้เบอร์12นะครับ กับก๊อกนะฮะจะมีแหวนมาให้ด้วยแหวนพลาสติก อันนี้เป็นตัวครอบรองข้างบน นะฮะสำคัญนะฮะเนี่ย จะมีซีลเล็กๆ ไว้ใส่ท่อ กันน้ำรั่วนะครับ ตรงนี้เราก็ลอกพลาสติกออกก่อน นะครับ เอาตัวนี้ออก ใส่ก่อนเลยครับ แหวนพลาสติก ตัวหนานะฮะไว้ข้างบน ข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวเราจะไว้ใส่กับตัวน็อตตัวนี้ กัดมันเปื้อน ใส่อย่างนี้เลยนะครับ แหวนพลาสติกใส่ก่อน พลาสติกจากตัวนี้ แจครับ ผ่อนแค่ตึงมือครับตัวนี้ ตอนนี้เราจะเดินสายจากน้ำออกนะฮะ UV ตัวนี้ เข้าไปหาก๊อก ตัวนี้นะครับ
ตั้งเหรอ
ครับ
ถ้าเกิดมีการเสียหายจะได้เอาไปเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่
จุงแช่ไปไหนเนี่ย
ทีแรกอยู่ในรังนี่แล้วตอนนี้ไปนั่นแล้ว
ไปหน้าบ้านแล้วมั้ง
ไปน่าจะไปหาแม่มันละ
ไปเล่นไปแกล้งมันไป ปั่นข้าวไว้ แต่ใกล้จะได้ตากแล้ววันนี้ตากแล้วด้วย กลับวันอาทิตย์เย็นๆเดี๋ยวแซมเลยไปรับเลย
ตอนนี้เราก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว UV ผมยังไม่เปิดนะครับเพราะว่า UV ผมเปิดน้ำทิ้งไว้อยู่ปิด UV ไว้อยู่ครับ UV นี่ไว้ กรองน้ำกินเท่านั้นน้ำใช้ก็ปิด UV เปิดน้ำทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีครับ ขั้นตอน ก็มีรั่วนะครับบางทีเรา ผมไม่ใช่เนี่ยเมื่อกี้ซึมตัวนี้ก็ต้องพันเกลียวใหม่ ท่อใหญ่ไม่รั่ว อันนี้มันมีซีลไม่ต้องห่วงไม่รั่วอยู่แล้วแต่ก็มีก็คือตัวข้างในฮะ ข้างในเนี่ย ข้างในเนี่ยเรา พันเกลียวเราเทียบพันเกลียวรั่วตัวนี้ผมแก้ไขแล้ว ครับแล้วกรองใช้ได้ปกติ ผมไม่ใช้ปั๊มน้ำก็จะแรงหน่อย ปั๊ม200 วัตต์ ใหม่ๆมันก็จะแรงเงี้ยฮะ นานไปก็จะเอื่อยหน่อยแต่ว่าปั๊มแรงนะครับปั๊มมันเราก็เปิดวาล์ว สองวาล์วตัวนี้สำคัญนะครับอย่าเปิดแรงมากเปิดแรงแล้วการกรองไม่ค่อยประสิทธิภาพไม่ค่อยดี เปิดแค่พอประมาณ ปล่อยให้มันเอื่อยๆอันนี้คือปิด น้ำก็เริ่มเอื่อยแล้ว ปิดถ้าเราเปิดก็เปิดสักครึ่งหนึ่งนะฮะ ให้ประสิทธิภาพในการกรองน้ำได้ดี แต่นี่ ช่วงที่เรา ลองเนี่ยผมก็อัดเต็มเลย ให้ปั๊มได้ดันเข้าน้ำเข้าไป ปั๊มผมสัก 4-5 อันนี้คือเราปิดเลย แต่ถ้าเราเปิดครึ่งนึงเนี่ยการกรองน้ำน้ำก็จะไม่แรงทำให้ประสิทธิภาพในการกรองน้ำได้ดีขึ้นถ้าเราเปิดเต็มเนี่ยน้ำมาเต็มๆเลยนะการกรองมันจะไม่ละเอียด นะครับ การกรองมันจะละเอียดแต่น้ำแรงจริงแต่เราเปิดประมาณ 45 องศานะฮะช่วยถนอมน้ำเชื้อ เครื่องกรองด้วย เพราะปั๊มมันแรง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การติดตั้งเครื่องกรองน้ำ ทำไม่ยากครับติดตั้งเองได้ครับผมก็ไม่เคยเป็นแต่ก็หัดเอาหาดูคู่มือ แล้วก็มาทำเอง นะครับก็เสร็จสมบูรณ์ ครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ตัว เน้นสำคัญคือพวกซีลยางฮะพวกนี้ดึงเนี่ยเราดึงคลิปตัวนี้ออกมา มีที่ตัวเนี้ยถ้าเราต่อช่วงสายน้ำเข้าตัวนี้ใช่ไหมครับในน้ำออกเนี่ยในน้ำที่น้ำเข้า น้ำออกน้ำออกตัวนี้นะฮะ ก็ดึง ตัวนี้ออกมาก่อนแล้วเราค่อยดึงก็ดันสายเข้าไปเลย นะฮะดันสายเข้าไป แล้วก็ตัวสายไฟก็อย่างเดิม ดันสายเข้าไปอย่างเดียว ตอนแรกผมก็ดึงไม่ออก ก็ดึงตัวนี้ออกมาก็ดันสายเข้าไปดันเข้าไปได้เลยครับสายพวกนี้ มันมีที่ล็อกมันอยู่แล้ว ตั้งไม่ยากครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยครับ ครับเวลาเราเจาะผนังปูนนะครับแนะนำเทคนิคนิดนึงครับผมตัวเนี้ย ผมจะสวมไว้เข้ากับสว่าน สวมเข้าอย่างเงี้ย เวลาเราเจาะปูน นะฮะ ผงฝุ่นปูนจะอยู่ข้างในกระบอกนี้ มันทำให้พื้นที่ที่เราทำงานไม่เลอะมากก็ดัดแปลงทำแบบชาวบ้านผมเขาทำ นะก็ทำก็โอเคนะครับฝุ่นที่ผมเจาะเนี่ยธรรมดาจะฟุ้งมากเลย ผมมาใช้ตัวเนี้ยเวลาผมทำงานเจาะปูนผมใช้ตัวเนี้ยง่ายดี ไม่ต้องแบบใช้เครื่องดูดฝุ่นอะไรแบบที่ของฝรั่งเขาใช้ ไทยเราก็ทำแบบนี้ฮะง่าย ครับผม ไม่ยุ่งยากครับตัดกระบอกแล้วก็เจาะรู ใส่กรองฝุ่นได้เยอะ ฝุ่นนี่ไม่ฟุ้งเลยนะครับ ครับก็สวัสดีครับ